สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเส้นเชื่อมขนานนะครับ เส้นเชื่อมขนาน ภาษาอังกฤษ uh, parallel parallel edges แล้วก็อีกเรื่องนึงคือ จุดยอดประชิดนะครับ จุดยอดประชิด adjacent uh, vertices นะครับ adjacent adjacent เกิน adjacent vertices เป็นยังไง ถ้าเรามีจุดอยู่สองจุดนะครับ เช่นจุด A กับจุด B ในกราฟนะครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อม A ไป B อยู่เส้นหนึ่ง แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งชื่อแบบนี้ สองเส้นนี้เราเรียกว่าเส้นเชื่อมขนานครับ ส่วนจุดยอดประชิดเป็นยังไง ถ้ามีจุด A B C C แล้วก็ D อย่างนี้ครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อมสีแดงแล้วกัน A ไป C A ไป D D ไป B อย่างนี้ จุดที่เป็นจุดยอดประชิดกับ A ก็มีสองจุดก็คือจุด C กับจุด D นะครับ เพราะว่ามีเส้นเชื่อมต่อกันนะครับ B ไม่ใช่จุดยอดประชิดกับ A นะครับ ส่วนจุดยอดประชิดของ D ก็แน่นอนต้องเป็นจุด A กับจุด B แค่นี้นะครับ ง่ายๆ นี่คือจุดยอดประชิด adjacent vertices นะครับ แล้วก็เส้นเชื่อมขนานก็คือเส้นเชื่อมที่เชื่อมไปหาจุดเดียวกันนะครับ โดยคู่ขนานกันจาก A ไป B อย่างสองเส้นนี้ก็เป็นเส้นเชื่อมขนานนะครับ parallel edges นะครับ โอเค สวัสดีครับ